นึกหน้านึกถึงหน้าไอเทน
เฮ้ย
นึกถึงหน้าไอหนึ่งไว้
โอ้ยไอ้เหี้ยมันทำอะไรกู ไอ้สัส
มึงต่อยมันด
มันต่อยยังไงเอ้าเอามันต่อยยังไงอย่าปล่อยกู
ิ
เฮ้ย
Coward!
หมดแล้วมันรู้ยังไงอะ
อ่าต่อยดิ
อ๋อต้อง double click กูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ต่อยดิ
มาดิไอ้เหี้ย
Mangakur!
มันมันสองมันสองข้างนะไอ้ตันมันต่อยมึง
เฮ้ย
Mouser!
สองข้างนะ
เฮ้ย
มึงต่อยมันข้างเดียวมึงมึงแพ้นะ
กูต่อยกูต่อยกูต่อยเฮ้ยมันไม่ออกเว้ยไอ้เหี้ย
ตอนมึงแพ้ละอย่างงี้แพ้ละ
เฮ้ยเอ้ยอ๋อกูกูกูไม่
แพ้
ไม่ดีกูมาแล้วไอ้หมัดมวยคอยดอกอะ
เอาดิ ต่อยต่อยต่อยหัวต่อยหัว
ไหนอะได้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 
ต่อยหัวดิ
โอ้ยไอ้เหี้ยน็อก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 ลูกยังไง
ต่อยหัว อุ้ย
เอ้าตายเลย
เรียบร้อยเลย
กูไม่ยอม มาดิ เฮ้ยโอ้ย กูเป็นแล้ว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 
Away!
มาดิเหี้ยมามามา มากลัวกลัวไหมกลัวที่ไหนกลัวที่ไหนอะไอ้เหี้ยมา ควายไอ้เหี้ยนี่มากูเป็นมวยเท่านั้นไอ้เหี้ยแม่งไม่กล้า เจ็บ เออเออ
ไอ้ดีบาย
ช่วยด้วย
มึงยังไม่ทำอะไรเลยไอ้ที่ทำไมมึงเดินล้มอะ
ลบไงวะ
มึงต้องมีหมดแรงบ้างล่ะไอ้เหี้ยมึงต้องมีหมดแรงบ้างล่ะไอ้เหี้ยมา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 เร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็วโดนกูโดนกูโดนกูไอ้เหี้ยมึงไม่ล้มเลยวะดิกูโดนนิดเดียวไอ้สัตว์แม่มาดิ
มึงต่อยหัวมันดิมึงต่อยมั่ว
กูต่อยหัวมันอยู่เนี่ยกูต่อยหัวมันอยู่เนี่ยไม่เห็นเหรอ ไอ้ควายไอ้เหี้ยซ้ำคนล้มต้องซ้ำคนล้มต้องซ้ำทำไมต่อยไม่โดน
เฮ้ยเนี่ยเนี่ย ซ้ำหัวซ้ำหัว
อ๋อกูเหนื่อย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 
นั่นไงเออ ไอ้ตันเป็นที่อะไร
โอเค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 มาแล้วกูเป็นละกูเป็นละไอ้กูเดี๋ยว
ต่อยหัวต่อยหัว
อืมอืมอืม
Squandrel!
ตะกอนโดชี้แล้วมาไอ้สัตว์
มันบอกว่าแวนดอลมันจะเอาแวนดอลยิงมึง
อะไรอะ มามากูยกกัดนี่ uppercut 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 ไอ้ควายเมื่อกี้หัวแม่งโยกเหมือนคอแม่งจะหักมันยังไม่ตายอีกแล้วน่ะอืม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 ไอ้ควาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเตะเตะ เตะ
นั่งอันอ้าว โอ้โหที่ shot feel ชิบหายเลยออกไงเนี่ยเขากด
ดูดิ
control ไอ้ควายกูนั่งเป็นละไอ้เหี้ยโดนกูซ้ำเฮ้ยเฮ้ยนี่ควายไอ้เหี้ยกูนั่งเป็นละโดนกูซ้ำตอนนั่งนี่แหละโอ้โหนี่ไอ้ต้นตีนตายไปเหี้ยไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยเนี่ยไอ้สัสเอ้ยถกกางเกงเรื่องนี้ถกกางเกง
Have mercy on me.
ถกกางเกง ทำทำ
ใคร
I sparse belief.
ทำไงวะ
ต่อยไข่
เอ๊ะ
Let not thy hand be heavy upon me. Be not the cause of my death.
เย้ เย้เย้ ช่วยด้วย มึงไม่ ห้ามกูหน่อยว่าอีกู
I pray,
เหยียบน้ำนะ
let me go hence on.
อาวุธก่อน
เฮ้ยเฮ้ยชี้แล้วไอ้สัตว์
อาวุธตรงกลางอาวุธตรงกลางเนี่ยอาวุธอาวุธไม่รู้ไม่รู้โอ้โห
เล่นไงอะ เออเออ เออ เฮ้ยไอ้สัตว์กูขอหยิบก่อนดิ เฮ้ยอ๋อกูกูเป็นแล้วกูเป็นแล้วกูเป็นแล้ว
เฮ้ย
Mercy on me.
มึงไอ้เหี้ยอย่ามาขวางกูส้นตีนเฮ้ยมาแล้วโลโล
จะเอาค้อนตีมือมันจะเอาค้อนตีมือ
นี่หุยกูบล็อกได้มัน เอากระทะตีหน้าแม่งเลย
อุ้ย
เจอเชฟลอนกูเข้าไปค้างแตกหมดไอ้พวกนี้มันเคยเล่นพับจี
โดนแล้ว ที่โดนแล้วที่โดนแล้วอุ้ยเอ้า
เข้าหลังโดนโดนหลัง
ไอ้ไอ้สัตว์กูนึกว่าเชฟลอนมันจะปกป้องหลังกูด้วยอ่ะ
ตีอ่ะตีว่ามัน
กูมาแล้ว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 เฮ้ย เฮ้ยมาเอ้ยเอ้ย กูต้องชนะแมตช์นี้ให้ได้ก่อนไม่งั้นกูไม่ยอมไปเล่นวาโล เฮ้ยทำไมกูมีมีดเลยอ่ะ
มันมีมีดเหรอ
เฮ้ยไอ้ มันเดินล้มเดินล้ม
อุ้ยหลังเข้าไอ้ตันหนีหนี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่า
ถอยถอยถอย
ไอ้ควายไอ้เหี้ยมันทำไงกู
ไอ้หลังมึงไอ้เหี้ยหลังมึงหลังมึงไอ้เหี้ยหลังมึงไอ้
เฮ้ยเฮ้ยกู กูหันไม่ได้กูหันไม่ได้ กูหันไม่ได้ มันลุมกูว่าเลยมาเปิดมามันแทงกูสามคนเลย
คน
มาแล้วแล้วทำไมกูมีมีดเลยวะเฮ้ยทำไมมันไอ้เอ้ยกูแทงได้คนหนึ่งแล้ว
ไอ้ตันหนีหนีหนี หนีหนีหนี
กูพยายามอยู่กูพยายามอยู่ อ๋อมันจับสองมือได้กูเข้าใจแล้ว
เฮ้ยท่านี้แหละท่านี้แหละอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยโอ้โหไอ้ระบำดาบไอ้ตันคิริโตะกูมาไล่สตาร์เบิร์สตรีมมึงจะทำไรไหล
เห็นหัว อุ้ยอุ้ย หนึ่งหนึ่งเข้าหลังไอ้ตันเข้าหลัง
กู กูแทงตูดมันกูแทงตูดมัน
อุ้ยจะถอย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 ไอ้มันเจ็บไอ้มันเจ็บ
มึงมาดิมึงมาเถอะมึงมามึงมากูจับแขนมึงไอ้เหี้ยศิลปะการต่อสู้มีดมีดกูไปไหน นี่ไม้ควายนี่
เฮ้ยแล้วแขนแขนมึงขาดเหรอ
อย่าอย่าโดนโดนโดนไม่ขาดไม่ขาดกูฟันมันตายหมด ซ้ำศพแม่ง
ทำทำเออ
มึงคิดกล้าดียังไง